จนาเพื่อนจองให้
รจนา
อ๋อ
มาด้วยกันนี่แหละไปกินข้าว
อ๋อ ก็ไปกินข้าว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
ที่มันมี8มี9อ่ะปุ๋ยข้างหลัง
093
ค่ะ
124
7988
7988
ปลั๊กไฟแบบสองเส้นไปไหนเนี่ย เจ็ดหัว
แล้วไม่แล้วก้มตัดเองไม่ได้นะพี่เอื้อมแฟนตัดให้
อืมก็ไม่เห็นจะอ้วนเลย
มันปวดหลังอะพี่เอื้อมมันแบบมันก้มแล้วมันเจ็บหลังอะ
อ๋อ
บางทีเขาเห็นเขาบอกอนาถจัง <laughs> เขาก็ตัดให้
ข้างนี้ไม่ค่อยมี
เจ๊มองเห็นไหม หนูไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นเลยนะว่าพี่เอื้อมเขาทำยังไงมั่ง
ทำไมเราสายตาสั้นหรอ
สั้นมากค่ะพี่เอื้อม
ไม่ไปทำเลสิกอ่ะ
<laughs>
ฮะ สั้นเท่าไหร่
แต่ ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เอื้อมแต่คืออย่างเงี้ย
มองเห็นหน้าพี่ไหม
มันจะมัวนิดๆน่ะ
เราต้องไปเช็คสายตารู้เปล่า
ต้องหลี ถ้าหนูหลีตานะมันจะเห็นชัดพี่เอื้อมแต่ถ้ามองแบบปกติจะไม่เห็น
เราต้องไปเช็คสายตาว่าสายตาเราเป็นอะไร เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
40 กว่าๆ42จะเข้า 43มันเป็นภาพซ้อนนะพี่เอื้อม
มองอันนี้เห็นไหม โอ้ต้องไปหาหมอ
โอ้ย นี่เธอสายตาแย่กว่าฉันอีกเหรอฉันยังมองเห็นเลย
เอาจริงๆแบบ บางทีคนรู้จักกันเดินสวนนะถ้าไม่ เดินมาสะกิดไม่มี
ไม่ได้อันตรายเกิดใครมาทำร้ายเราอะไรเราจำไม่ได้
ใช่
ไปเช็คสายตา
ไม่ ไม่ทักด้วยบางทีเดินต้องบอกนะว่าถ้าไม่ทักอย่าโกรธเพราะว่ามองไม่เห็นจริงๆคือเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างด้วย
ถ้าเกิดตังล่วงนี่เห็นไหม
ถนัด
ฮะ ถ้าแบงค์ล่วงนี่เห็นไหม
อันนั้นน่ะจะถนัดหน่อย
ถนัดใช่ไหม ถ้าทำตังล่วงนี่เห็นแน่นอนใช่ไหม เหมือนตอนเอื้อมย่าอยู่เนาะ ถามย่าสบายดีไหม ไม่ค่อยสบายซับจาง คนแก่ จะบอกว่าซับจาง แนวแล้วนะ อันนี้นี่ เป็นอยู่ตรงนี้ แข็งเอาเรื่องแล้วจ้ะ 1 2 3เหนียวปัก
อือหือ
ออกแล้วจ้า
อืมใหญ่เหมือนกันนะ
เห็นไหมพี่
ใหญ่อยู่
ก็มันแน่นมาก
ก็ตั้งแต่อายุ19อ่ะพี่เอื้อม
โอ้ยน้อยใหญ่อยู่
ดู
อืม
ก็ชิ้นใหญ่อยู่
มาด้วยกันใช่ไหมคะ
มาด้วยกันค่ะ
ดูหนัง
การ์ตูนมาด้วยเหรอ
นั่น เห็นแล้วว่าแล้วก็ต้องทัก
การ์ตูนมาด้วยเหรอ
ร้อนใช่ไหมคะ
ร้อน
เดินไปเนี่ยนะ
อืมเดินอ้อมเลาะตรงเนี้ยไป
โอ้
ดูหนังดิ
โห เลอะเลย
ไม่เห็น
นี่ก้อนใหญ่กว่าของฉันอีกเธอ
โอ้ตายแล้ว
อ่ะให้ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่จริงๆอ่ะ
โล่งไหม
โอ้โล่งมากเบาวิวเลยอ่ะ
อ่ะ เบาแล้วทีนี้ก็กลับไปก็คือใส่วิกนะเพราะอันนี้ไม่
อืม
โอ้โล่งเลยอ่ะ
เป็นแผลใส่ได้เลย